สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 21 ธันวาคม 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปนะครับ ติดลบไปตามคาดนะฮะ โดยดัชนีมาอยู่ที่ 1,401.78 จุดนะครับ ลดลงไป 80.60 จุด หรือว่าติดลบไป 5.44% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับหนาแน่นที่ 129,000 ล้านบาทเศษๆนะครับ ซึ่งก็เป็นแรงขายในหุ้นนะครับ ทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางรวมถึงขนาดเล็กด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการขายกัน ทั้งตลาดเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งทางด้านของดัชนีนั้นตอนช่วงเช้าเปิดตลาดมา ก็ปรับลงทันทีติดลบไปกว่า 50 จุด ถึงแม้ว่าจะมีการ rebound ขึ้นมา แต่ก็เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็พอมาช่วงบ่ายดัชนีก็โดนเทขายอีกต่อเนื่อง สุดท้ายก็ลงไปติดลบ กว่า 80 จุด แล้วก็เกือบที่จะหลุด 1,400 จุดซะด้วยซ้ำ ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ก็กระจายตัวกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นการปรับลดลงซะมากกว่า ซึ่งตรงนี้ก็ปัจจัยกดดันก็คล้ายๆกันก็คือเรื่องของความกังวลการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่รุนแรงมากทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็ในเกาหลีใต้ด้วย ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศวันนี้ก็มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย382 รายด้วยกัน ก็เป็นการติดเชื้อในประเทศแล้วก็เป็นการค้นหาเชิงรุกเนี่ย374 ราย โดยหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด 5 ลำดับแรกในวันนี้ก็คือ KBank บ้านปู ปตท STGT แล้วก็ CPALL ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวก 5 ลำดับแรกในวันนี้ก็คือ Singer STA PB AS SPAC ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ 5 ลำดับแรกในวันนี้ก็คือ ปตท AOT GULF Advance แล้วก็ KBank โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นในวันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีกลุ่มไหนที่ปรับเพิ่มขึ้นได้ ก็จะมีเพียงแต่การปรับขึ้นของหุ้นเป็นรายตัวเท่านั้น ก็อย่างเช่นทางด้านของซิงเกอร์วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรงถึง 10.55% ด้วยกัน อันนี้ก็มาจากเรื่องของความคาดหวังงบไตรมาสที่ 4 ก็คาดว่าจะเติบโตได้ เป็นประวัติการณ์ด้วยกัน ก็มาจากสินเชื่อที่ ยังเติบโตได้อย่างโดดเด่น ส่วน NPL ก็คาดว่าจะค่อยๆทยอยลดลงต่อเนื่องในอีก 2 ปีข้างหน้านั่นเอง อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของหุ้น AS หรือว่า Asiasoft วันนี้บวกขึ้นมา 2% ก็คาดว่างบไตรมาสที่ 4 นั้นผลประกอบการจะเติบโตโดดเด่นจากการเข้าสู่ช่วง high season ของธุรกิจเกม ซึ่งก็เป็นผลมาจากเรื่องของการล็อกดาวน์ตรงนี้ก็เลยทำให้ คนนั้นก็มีเวลากันมากขึ้นก็เลยไปเล่นเกมกันมากขึ้นนั่นเองก็ทำให้ไตรมาส 4 ก็ถือว่าเป็น high season กันไป แล้วก็ผลประกอบการในปีนี้ก็จะเติบโตได้อย่างโดดเด่นแล้วก็คาดว่าจะมีการจ่ายปันผลได้ ก็อาจจะจ่ายปันผลสูงถึงกว่า 50% ของกำไรสุทธิด้วย อีกหุ้นหนึ่งเป็นหุ้นน้องใหม่ที่เข้ามาก็คือหุ้น SO หรือว่าสยามราชธานี บวกขึ้นมา 2.11% ด้วยกัน อันนี้ก็มาจากงบไตรมาสที่ 4 เหมือนกันที่คาดว่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องจากไตรมาสที่ 3 ก็มาจากการที่ลูกค้า ใหม่ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนก็มีการเข้ามาใช้บริการ outsource ของบริษัทกันมากขึ้นเพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนั่นเอง นี่ก็คือหุ้นหลักๆที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมา ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลง ก็เป็นการปรับลงทั้งตลาดเลย ทุกๆ sector ซึ่ง หุ้นขนาดใหญ่แล้วก็หุ้นขนาดกลางที่มีการปรับลดลงมาก็อย่างเช่นทางด้านของ กลุ่มพลังงานก็ไล่เรียงไปตั้งแต่ปตท.วันนี้ราคาหุ้นลงไป 5.26% ปตท.สผ.ลงไป 4.48% ไทยออยล์ลงไป 4.11% IRPC ลงไป 4.23% Gulf ลงไป 6.99% GPSC ลงไป 7.8% B Grim ลงไป 5.85% แล้วก็บ้านปูลงไป 3.54% อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มค้าปลีกก็มีทางด้านของ CPALL ลงไป 3.63% CRC ลงไปถึง 8.51% Makro ติดลบไป 4.53% Home Pro ลงไป 6.21% BJC ลงไป 6.67% Global ติดลบไป 4.89% แล้วก็ Com7 ติดลบไป 5.16% ถัดมาเป็นกลุ่มธนาคารก็มีทางด้านของ SCB ลงไป 6.93% KBank ติดลบไป 7.56% BBL ลงไป 5.6% B ลงไปถึง 8.04% KTB ลงไป 7.63% แล้วก็ TMB ลงไปหนักถึง 9.32% ด้วยกัน ถัดมาเป็นกลุ่มขนส่งกันบ้างก็มีทางด้านของนกแอร์ วันนี้ลงไปฟลอร์ เกือบจะฟลอร์เลยนะฮะที่ 24% ติดลบไป ถัดมาเป็นทางด้านของ BA ก็ติดลบไป 11.81% AAV ติดลบไป 10.45% การบินไทยลงไป 9.6% แล้วก็ AOT ลงไป 4.23% ด้วยกัน ถัดมาเป็นทางด้านของกลุ่ม ICT ก็ประกอบไปด้วย True ติดลบไป 8.94% DTAC ติดลบไป 5.67% Advance ติดลบไป 5.33% แล้วก็ InTouch ติดลบไป 3.91% ถัดมาเป็นที่กลุ่มอาหารนะครับก็มีทางด้านของอิชินะครับก็ปรับลดลงไปถึง 11.76% ตามด้วย TU นะครับติดลบไป 8.9% CBG ติดลบไป 7.89% Mint ติดลบไป 6.54% ครับ ถัดมาเป็นทางด้านของกลุ่มการแพทย์ก็คือ BDMS ติดลบไป 5.5% BCH ติดลบไป 5.11% BH ติดลบไป 3.33% แล้วก็กลุ่มการเงินก็มีทางด้านของ AEON ติดลบไป 8.84% ธานีติดลบไป 8.29% BFIT ติดลบไป 8% สวัสด์ติดลบไป 7.63% แล้วก็ MTC ติดลบไป 7.11% ซึ่งในวันนี้เนี่ยการปรับลดลงของหุ้นขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางรวมถึงขนาดเล็กในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่ช่วงก่อนหน้านั้นมีการปรับขึ้นไปค่อนข้างจะมากแล้วนั่นเองวันนี้ก็เลยทำให้เกิดแรงขายกันออกมาค่อนข้างจะรุนแรงหลายหุ้นเองก็ปรับลดลงไปตั้งแต่ 6% ไปจนถึง 8% ถึง 10% ก็มี ซึ่งก็ต้องติดตามกันดูต่อไปว่าแรงขายตรงนี้เนี่ยจะหมดแล้วหรือยังหรือว่าจะยังมีการปรับลงต่อนั่นเองซึ่งเราก็จะมีการทยอยอัปเดตสถานการณ์ให้ทางด้านของนักลงทุนฟังอย่างเป็นระยะอยู่นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ